มีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมตูน
มี
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ เดี๋ยวพี่ดูความคืบหน้าสักนิดหนึ่งนะ เมื่อวานนี้มีนักข่าวไปถาม พระนะ พระครูสมุประทิปผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพธิ์ศพผลเจริญ ซึ่งอาจารย์ออสหมอดูซินแสตี่ลี่ ฮวงจุ้ยเคยเอาของมาทำพิธี เคยเอาของมาให้ทำพิธี
มาให้ปลุกเสกนะคะ
โดย พระอาจารย์เนี่ยบอกว่าทางบ้านอาจารย์ออสมีความเชื่อถือศรัทธาในอาตมา
ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว คือพ่อเขาทำมาก่อนอาชีพนี้เมื่อก่อนเลยย้อนกลับไปพ่อเขาขับแท็กซี่และขายปลาดุก
อืม
ส่วนแม่ก็ขายข้าวแกง จากนั้นพ่อเขา
อ๋อพ่อคือขับแท็กซี่กับขายปลาดุก
ใช่ค่ะ
แม่ขายข้าวแกง
ซึ่งพระอาจารย์ก็ยืนยันตามนั้น แต่ต่อมาพ่อของเขาได้ตำราจากคนจีนมา
อืม
ก็มาศึกษาเผยแพร่ แล้วก็รับทำพิธีดูฮวงจุ้ยตามบ้านเรือนและที่ดิน
อืม
สมัยก่อนก็ออกทีวีช่องหนึ่ง
อืม
มีดาราหลายคนที่เป็นลูกค้า นี่หมายถึงคนที่เป็นพ่อนะคะ
อืม อืม
ก็ออกทีวีเหมือนกัน ดาราเป็นลูกค้าเหมือนกัน พอพ่อย่างเข้าวัยชรา ลูกชายก็เรียนวิชาดูฮวงจุ้ยตามพ่อ และประกอบอาชีพอย่างที่ตกเป็นข่าว
อืม
ท่านยังบอกด้วยนะคะว่าต่อมาเนี่ยตัวอาจารย์ออสธนวันชีวิตเขามาพลิกผัน คาดว่าเพราะติดการพนัน
อืม
ที่ทราบก็เพราะโทรไปถามลูกน้องเขาว่าตอนนี้อยู่ไหน ลูกน้องบอกอยู่ปอยเปตกัมพูชา
อ้าว
ใช่พระอาจารย์ยังเตือนเลยบอกว่าอย่าไปเลย จะเสียทรัพย์สินเงินทองหรือว่าหมดตัวได้นะเตือนไปสองสามครั้งแต่เขาก็ไม่เชื่อ
อืม อืม
แต่ทีนี้พอตัวอาจารย์ออสธนวันมาประกอบอาชีพนี้ ก็นำสิ่งของมาให้พระครูสมุประทีปท่านเจิม
อืม
ก็ทำพิธีให้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ปี ไม่เกินห้า
อืม
ปี
อืม
ตัวอาจารย์ออสไม่เคยมาเองค่ะ แต่ให้ลูกน้องมาแทน ก็จะเอาของใส่รถตู้ขนมาแล้วก็เอามาเจิม
อืม
มีการถวายค่าเจิมชิ้นละ ห้าสิบ บาท
อืม
จะมีแค่พิธีนี้เท่านั้นนะคะ ที่พระครูสมุประทีปท่านบอกว่าท่านมีส่วนร่วม
อืม
ส่วนอย่างอื่นท่านไม่ได้มีส่วนร่วม
อืม
แล้วก็เคยมีการเอาสิงคาบดาบมาให้เจิมด้วย ก็ชิ้นละ ห้าสิบ บาทเหมือนกัน
อืม
กิเลนมีไหมกิเลนนานๆถึงจะมี เพราะว่ากิเลนจริงๆมันไม่ได้เป็นสัตว์โชคลาภนะ
อืม
มันเป็นสัตว์อำนาจ แต่คนจีนเขาถือโชคลาภ ก็เคยไปเข้าร่วมพิธีเจิมสิงคู่ที่โกดังของอาจารย์ออสด้วย
แต่ระยะหลังมีต่อเนื่องไหม
ระยะหลังไม่ค่อยได้ไป เพราะเขาไปนิมนต์พระจีนมาทำพิธีแทนค่ะ
เอ๊ะที่สิงกิเลนออกมาเนี่ยมาจากจีนไหม
ปรากฏว่าพระครูสมุประทีปบอกคาดว่าสิงห์อ่ะรูปปั้นสิงห์น่าจะมาจากโคราช
อืม
หรือไม่ก็แถวอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีไม่ได้มาจากจีนค่ะ
แล้วยังได้ข่าว
แถมได้ข่าวว่าเงินยังค้างพ่อค้าอยู่ประมาณ สองสาม แสน แล้วค่าเจิมก็ติดพระครูสมุประทีปท่านอยู่ ห้าพัน
ย้อนกลับไป คุณพ่อของอาจารย์ออสชื่ออะไรนะ
คุณพ่อชื่ออาจารย์
ฮะ
จิระ
จิระใช่ไหม
นามสกุลเดียวกันค่ะ
อ่าเนี่ยพระครูยังพูดถึงอาจารย์จิระเลย
ค่ะ
ว่าทายาทเนี่ยมีลูกสาวสองลูกชายหนึ่งลูกชายหนึ่งก็คืออาจารย์ออสที่ว่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ต่างทำธุรกิจเดียวกัน แต่ธุรกิจของพี่สาวทั้งสองคนไม่โด่งดังเท่ากับอาจารย์ออส
อืม ก็เลยทำให้
ตี่ลี่ฮวงจุ้ยทำให้ครอบครัวเลยไม่ค่อยถูกกัน
ก่อนหน้านี้พี่สาวกับพี่เขยก็เคยมาปรับทุกข์กับพระครูด้วยเรื่อง
เรื่อง
อาจารย์ออสติดการพนัน
ฮะ
ใช่ ก็
อ่ามีอะไรที่แก้การพนันไหม ฮะ พระท่านว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ บอกเตือนไปก็ไม่เชื่อ
เออมีไหม อ่านักดูฮวงจุ้ยทั้งหลาย ถ้าคนในบ้านติดการพนันเอาอะไรมาแก้ดี ฮะ
อืม
เอายังไงต่อ
ท่านก็บอกค่ะ บอกว่าคือตัวท่านเองเตือนเรื่องการพนันอาจารย์ออสก็ไม่เชื่อ ส่วนพี่สาวเขาเองก็เตือนไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ถูกกัน
อืม
ต้องให้พ่อหรือแม่เตือนเท่านั้น
อืม
แล้วพระครูท่านยังเล่าอีก อาจารย์ออสเคยเอาตึกของพ่อแม่ไปจำนอง จนพ่อแม่ต้องไปไถ่คืนมา
อืม
บ้านที่เอาไว้เป็นโกดังเก็บวัตถุมงคลต่างๆ ก็โดนยึดไปแล้ว
อืม
บ้านที่เคยไปซื้อไว้ที่ต่างจังหวัดก็คาดว่าคงหมดไปแล้วเหมือนกัน
อ๋อเพราะการพนันเนี่ยเหรออันนี้พระบอกนะเนี่ย
ค่ะ ใช่
ลูกเขาก็ เรียนวิชาดูฮวงจุ้ยตามบ้านเหมือนพ่อเขา แล้วก็มาประกอบอาชีพอย่างอย่างที่ ทั้งหลายได้เห็น แต่ว่า ชีวิตเขามา พลิกผัน เพราะ ติดการพนันเขามาเมื่อเดือนที่แล้วเขามาบอกว่าอาจารย์ ผมก็ไม่ค่อยสบายใจพี่สาวก็ไม่สบายใจไอ้ออสมันติดการพนัน
ครับ
ฉันก็บอกว่าฉันตักเตือนเขาสามครั้งแล้วเฮ้ยมึงอย่าเข้าไปเล่นนะบอกใครเข้าไปแล้วมันหมดตัวนะก็บอก มันก็เฉยเขาไม่เชื่อเป็นกรรมของเขาพี่สาวพูดก็พูดไม่ได้นะเพราะไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้วไปพูดไปตักเตือนกันแล้วเขาก็ด่ากลับอีกมันก็เป็นปัญหาเขาบอก
เออ นั่นแปลว่าเอาละใครจะว่าก็ตามที พระบอกมีคนบอกว่าอยู่ปอยเปตเหรอ
ก็เคยพระท่านโทรไปถาม ถามคนสนิท คนสนิทบอกอ๋ออาจารย์อยู่ปอยเปตกัมพูชา
อ้าว ปอยเปต ปอยเปตมีอะไร ฮะ
มีบ่อนการพนันค่ะ
อ๋อมีบ่อนใช่ไหม
คาสิโน
อ่าหรืออย่างไรอันนี้ไม่รู้นะ อ่าท่านผู้ชม อ่าแต่ใครจะบอกอ่าแหมบอกอะไรนะพ่อขับแท็กซี่
อืม
ไปได้วิชามาจากอะไรนะผู้โดยสาร
ลูกลูกค้าที่มานั่งรถเนี่ยเขาเป็นสินแส
อ่าโถ อาจารย์เตียระพ่อของอาจารย์ออสมีชื่อ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนสำคัญที่เชื่อมาก เออบางทีโลกมันกลมเหลือเกินข่าว โลกของข่าวสารมันกลมเหลือเกินท่านผู้ชม บิ๊กโจ๊ก
ใช่ค่ะ
บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาน เอาเป็นว่ายังไงตูน
คือเป็นคนที่เชื่อในตัวของคุณพ่ออาจารย์ออสอย่างมากนะคะ
อืม
นี่เป็นภาพนะคะที่ลงไว้ในช่องตี่ลี่ ฮวงจุ้ยค่ะ
อืม
จะเห็นนี่ค่ะ มีการขยับย้ายโต๊ะทำงานต่างๆ เมื่อกี้ลองคลิปใช่ไหมคะ ใช่ไหมที่โดนคดีด้วยกัน
อ่ะ
น่าจะใช่นะคะ
อันนี้การวางตำแหน่งของฮวงจุ้ยต่างๆที่สำคัญมาก
เป็นอาจารย์จิระพ่อของอาจารย์ออสธนวันแนะนำบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
นี่ไง
แล้วแนะนำดูฮวงจุ้ยมาแล้วหลายปี
เออ
ไม่ว่าไปรับตำแหน่งที่ไหนนี่ค่ะนี่บิ๊กโจ๊ก ไม่ว่ารับตำแหน่งที่ไหนก็คือจะให้อาจารย์จิระมาดูให้ตลอดเลยค่ะ
นี่เห็นไหม อันนี้อาจจะเป็น สืบทอดตี่ลี่ ฮวงจุ้ยรุ่นสิบสี่จริงๆก็ได้นะ
อืม
ใครไปบอกขับแท็กซี่แล้วไปได้วิชาจากผู้โดยสาร
ค่ะ
ถ้าบิ๊กโจ๊กเชื่อเนี่ยคุณจะว่ายังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
เขาจะว่ามีเสียงสัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กด้วยนะ
มีมีบิ๊กจิ๊กมีบิ๊กโจ๊กเลย
รู้จักกับท่านอาจารย์จิระ ตั้งแต่สมัยผมเป็นสารวัตรนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยกราบเรียนท่านอาจารย์เนี่ยช่วยดูฮวงจุ้ยให้ผมเนี่ยทุกตำแหน่งนะครับที่ผมรับราชการจนถึงวันนี้นะครับนะก็เป็นเวลาเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับนะแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นนะครับนะว่าจากการทำคุณงามความดีจากพลังของศรัทธาพลังแห่งความเชื่อมั่นนะครับ รวมถึง การที่ผมเชื่อถือเชื่อมั่นในตัวอาจารย์นะครับในวิชาความรู้ของอาจารย์ที่ท่านอาจารย์ดูให้ผมทุกตำแหน่ง นะครับโดยเฉพาะ ในระยะหนึ่งที่ผมไปดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและรับผิดชอบพื้นที่ส่วนหน้าคำว่าพื้นที่ส่วนหน้าก็คือพื้นที่เสี่ยงภัยก็คือสะบ้าย้อยเทพาชนะปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ผมไปอยู่ที่นั่นเนี่ยผมก็กราบรบกวนท่านอาจารย์เนี่ยบินลงไปดูให้ผมที่อำเภอเทพานะครับที่อำเภอนาทีวีนะครับนะครับก็ต้องยอมรับว่า จากเดิมนะครับนะเหตุ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ก่อนที่ท่านอาจารย์จะลงไปดู ไปวางทิศทางต่างๆให้นะครับตำรวจเนี่ยเสียชีวิตทุกปีนะครับและมีเหตุระเบิดเนี่ยมากนะครับนะเมื่อท่านอาจารย์ลงไปดูให้ผม ทำให้เรามีความเชื่อมั่นนะครับมีความมั่นใจนะท่านอาจารย์มีการวางสิงมีการวางกิเลนมีการแก้ฮวงจุ้ยต่างๆนะครับนะก็ทำให้ เป็นที่ ยอมรับนะครับว่า สถิติการเกิดเหตุระเบิดเนี่ย ลดลงไปในปีนั้นมีสถิติการเกิดเหตุระเบิดเพียงแค่เหตุเดียว แล้วตำรวจไม่มีเสียชีวิตสักรายเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ผมก็ยึดท่านอาจารย์เนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมาตลอดนะครับนะฮะจนกระทั่งผมมารวมตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับนะผมก็กราบเรียนท่านอาจารย์ ดูให้ผมอีกนะครับที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวซึ่งอยู่สุวรรณภูมินะครับจากนั้นผมก็เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับหรือผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งที่เขาเรียกกันทั่วไปนะครับนะผมก็กราบเรียนท่านอาจารย์เนี่ยดูและวางตำแหน่ง การทำงานให้ผมวางตำแหน่งฮวงจุ้ยให้ผมอีกนะครับนะจนกระทั่ง ผมจะเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับนะจนกระทั่งวันนี้มารับตำแหน่งเป็นรักษาการผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับนะรับผิดชอบพื้นที่ทั้งประเทศนะครับนะวันนี้ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์เนี่ยมาช่วยดูตำแหน่งดูฮวงจุ้ยให้ผมนะครับเหมือนปกตินะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือความผูกพันกับท่านอาจารย์มายาวนานร่วม ยี่สิบ ปี ผมมองว่า ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเรื่องของพลังเรื่องของศาสตร์เหล่านี้เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงเรื่องของการเสริมโดยการใช้หลักฮวงจุ้ยต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับ
คลิปเมื่อปีหกหนึ่งนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ยังไม่ต้องพูดถึงการกำหนดตำแหน่งวางต่างๆนะสำคัญมากเลยเห็นไหม นี่ ใครไปบอกนะ ว่าพ่อเนี่ย
ขับแท็กซี่
ไปเอาวิชามาจากผู้โดยสาร
อืม
นี่ไง
แล้วบิ๊กโจ๊กบอกว่า
แล้วเติบโตจริงๆนั้นในช่วงนั้น
ช่วง อุ๊ย ช่วงนั้นพุ่งเลย
ไม่มีใครพุ่งมากเท่านี้อีกแล้ว
ใช่ คือ
ใช่ไหม
คืออายุตัวอะค่ะ หรือว่าเทียบกับคนอื่นๆอะนะ อายุถือว่าน้อย แล้วก็อายุราชการก็ยาวกว่าคนอื่น
เอ่อไม่แน่ใจว่าช่วงหลังยังใช้บริการอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
ค่ะ
เอ่อเพราะมันก็ อย่างที่ทราบนะ แต่ช่วงที่ใช้เนี่ยท่านผู้ชมโตเป็นจรวดเลย
ใช่ แล้วไปทุกตำแหน่งเลย
ถึงขนาดเป็นว่าที่แคนดิเดตผบตรเนี่ยอายุราชการตั้งกี่ปีอะ
อุ๊ย ตอนนั้นรู้สึกจะอายุราชการเหลือ หกเจ็ด ปีไหมคะ
เยอะกว่านั้น
อุ๊ย เยอะกว่านั้นอีกเหรอคะ
ถูกต้อง
อื้อฮือ
อ่านี่ถ้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ค่ะ
อาถามสิตอนนั้น จะมีข้าราชการคนไหนที่โตเร็วขนาดนี้
ใช่ ตอนนั้น โอ้โฮ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาก ๆ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วยังไง
แต่ตอนนี้
ตกลง ขับแท็กซี่กับขายปลาดุก แล้วไปเอาวิชามาจากผู้โดยสารหรือสืบทอดตำนานมาเป็นรุ่นที่สิบสี่แล้วส่งต่อมาให้ลูกชายที่เป็นรุ่นที่สิบห้า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจสอบสวนกลางคงจะตอบ อ่าเพราะกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นกรณีถ้าใช่
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์พิสูจน์ยาก
อืม
แต่กรณีที่ไปบอกให้เขาสั่งทำโน่นทำนี่แล้วไม่ส่งของแต่โอนเงินไปแล้วอันนี้พิสูจน์ได้
อืมค่ะ
และจะโดนข้อหาฉ้อโกงไหม และกรณีถ้ามันจะเข้าพรบคอมเนี่ยมันจะต้องโยงไปถึงประเด็นนี้เลย พิสูจน์เรื่องทายาทรุ่นที่สิบห้า
อื
ตีลี่ฮวงจุ้ยเนี่ย
ม ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เพราะนี้มันจะเข้าพรบคอมนะ
พรบคอมนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่
โดยหลอกลวงโดยทุจริตโดยประการที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชน
ค่ะ
อ่าอันนี้ต้องพิสูจน์ โลกมันกลมไหม
มากค่ะ ไปแตะบิ๊กโจ๊กเฉย
ข่าวสารนี่มันกลมมากเลยกลมกิ๊กเลย
ใช่
เห็นไหม
ใช่
อ่าท่านผู้ชมจะเชื่อเหมือนผมไหมเนี่ย อ่าว่ากันต่ออีกท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า อ่าเดี๋ยวก็คงจะมีนี่คงจะเป็นพี่สาวหรือยังไงเนี่ย
อ่า พี่สาวค่ะ
ใช่ไหม
วันนี้นะคะมีข่าวออกมาจากทางอาจารย์ณภัสวรรณหรือมาดามฮวงจุ้ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยจากตระกูลที่ศึกษาศาสตร์ด้านนี้อย่างลึกซึ้ง
อืม อืม
ซึ่งสืบทอดความรู้ศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นรุ่นที่ สิบห้า
อืม
ของตระกูลจิระเจริญเวช
อืม
ก็คือพี่สาวของอาจารย์ออสธนวรรณนั่นแหละค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เป็นพี่สาวคือคุณพ่ออาจารย์จิระเนี่ยมีลูกสามคน มีอาจารย์ออสแล้วก็มีพี่สาวคือท่านนี้ด้วยจริงๆ
อันที่พระบอกไง
ที่พระบอกจริงๆลูกสาวอีกคนหนึ่งของอาจารย์จิระก็ทำงานด้านนี้เหมือนกันนะคะ
อืมนี่นี่โดนลูกหลงไปไหมเนี่ย
คือก็ได้ได้ผลกระทบอะค่ะ ก็เลยจะออกมาแถลง โดยอาจารย์ณภัสวรรณหรือมาดามฮวงจุ้ยนะคะ มีการแถลงแถลงการผ่านเพจมาดามฮวงจุ้ยชี้ชัด
แต่เขาไม่ถูกกันนี่
อืมใช่ค่ะ
ถ้าฟังจากพระ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แถลงการผ่านเพจมาดามฮวงจุ้ยชี้ชัดทุกปัญหาพลิกชะตาด้วยฮวงจุ้ยบอกว่า จากประเด็นที่เป็นกระแสสังคมในตอนนี้มีการพาดพิงตัวบุคคลที่เกี่ยวกับศาสตร์ตี่ลี่ ฮวงจุ้ย
อืม
แล้วก็บอกว่ามันกระทบต่อความเสียหายด้านชื่อเสียงและความเชื่อมั่นต่อศาสตร์ตี่ลี่ ฮวงจุ้ย และกระทบถึงตัวบุคคลก็คืออาจารย์ณภัสวรรณมาดามฮวงจุ้ย และอาจารย์จิระคือคุณพ่อ
และก็พ่อ อืม
ดังนั้นในนามของบริษัทเจริญเวชอินเตอร์บิสเนสจำกัดได้ติดตามข้อมูลต่างๆและอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานข้อมูลเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงแก่สื่อมวลชนและสาธารณชนในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เว เวลาและสถานที่จะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
และขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะจะบอกให้ ที่ลูกศิษย์ส่งมาให้และขอบคุณทุกความเชื่อมั่นที่มีให้เสมอจากใจ อ่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็เลยยังไม่รู้เลยตกลงยังไง
แต่คือข้อมูลจากพระอาจารย์นะคะที่เจิมให้อ่ะบอกว่าเขาไม่ถูกกันคือพี่น้องมีสามคนใช่ไหมคะ
อืม
มีผู้หญิงสองคนแล้วก็อาจารย์ออสบอกพี่สาวก็ไม่ถูกกับอาจารย์ออสค่ะ
อืม อ่ะท่านผู้ชม เออ ยังมีอีกไหมอ่ะ ฮะหมายถึงเรื่องที่มันอยู่ใน อ่าตั้งแต่เปิดเรื่องดีไอคอนขึ้นมาเนี่ยมันกระจายกันไปแบบ
มีแต่ข่าวใหญ่ๆ
แล้วมันมาจากจักรวาลของคน ชุลมุนกันไปเนี่ย
คือถ้าสังเกตช่วงนี้ข่าวมันจะชอบมีตัวละครที่แบบที่เรารู้จักอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
คนดังๆอยู่แล้วอะมักจะไปอยู่ในข่าวนั้นด้วย
เออ